สวัสดีครับมื้อนี้หนุ่มบ้านนามาเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเลย นี่ครับ เกี่ยวข้าวรับจ้างเพิ่น ทีมงานรถเกี่ยวครับผมนี่ มาเกี่ยวข้าวพี่น้อง รถผมก็อยู่เทิงหมดแล้วครับมาแก่ข้าวรับจ้างเพิ่น มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวอ่าวครับผม นี่แหละครับมาเข้ามากน้ำ ปีนี้ลุบพี่น้องเลยหน้าผู้ใดก็เลย มาเข้าบ่เป็นครับนี่ครับ เข้าบ่เป็นมาเข้าตายครับผมปีนี้ นะครับทุ่งนาปังบ้านผมก็เลยบ้านหนุ่มบ้านนา ถือว่า ผมย้อนเสียงนะพี่น้องทางบนพ่อเพิ่นมาอัดเฟืองครับผม เอารถมาเป็นนายหน้าครับผมอัดเฟืองคือกัน ผู้ปีหนุ่มบ้านนาก็มาเป็นนายหน้ารถเกี่ยวครับปีนี้บ่ได้รถเกี่ยวมาพี่น้องเอ้ย อันนี้มันเป็นลูกน้องเพิ่นครับ มาแก่เข้ารับจ้างเพิ่นนี่แหละปีนี้ อันนี้ก็มาเกี่ยว รถเกี่ยวกับอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงหน่อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นมา ให้มาเป็นนายหน้าให้แต่ผมทีมให้อีกผู้หนึ่งครับ ผู้ครับผู้หมวกแดงๆอยู่ไกลๆครับ อาจจะย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้อ กล้องมันกับโทรศัพท์เนาะครับมันบ่ค่อยชัดปานใด นะครับมาเข้ามากน้ำ
เข้ายังไงเนี่ย ง่วงมันยาวเนี่ย
ผมมาแก่เข้าพ่อเพิ่นไปอัดเฟืองครับผมพุ่นรถบึ้มบึ้มมือผมครับมันย้อนแสงบาดที่บ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ไปไปซุ่มธกสครับมันรถ บ่ได้มาแก่แต่เช้าครับพี่น้อง ไปซุ่มกันเที่ยงเลยพี่น้องเอ้ยถึงจะได้มา
โอ้หนูกัดขนาดวะ เตรียมการแล้วเตรียมการแล้ว
ยากในนี่นี่สินนะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกให้ไปซุ่มก็ไป มาที่ย่างไปเบิ่งพ่ออัดเฟืองครับผม ถูกแล้วครับ ต่างคนต่างหาเงินพี่น้องเอ้ย เลี้ยงชีพเจ้าของเลยพี่น้องครับ <coughs> เอาทุกอย่างหนุ่มบ้านนาเอ็ดเฮือนเอ็ดซานแก่ข้าวแก่น้ำ ว่าแต่แนวใดมาเลี้ยงชีพเจ้าของได้พี่น้องเอ้ย
ว่านก
นะครับ
มันหลุด
เข้าล้มพี่น้องเอ้ยรถเกี่ยวก็เลย
กินเวลามันเข้ามันลง
มันน่ะเพิ่นว่าว่านกกินนาแล้วพวก นกกินข้าว อืม มาอีกอาทิตย์หนึงวะเข้านี่ของสุเจ้านี่ โซมันพร้อมทอกอยู่นี่
จักอาทิตย์บ่อาทิตย์วันที่สิบเอ็ดเบิดเวลาแล้ว
<laughs> วันที่สิบเอ็ดเวลาเบิดแล้วดิ อ่า
เบิดเวลา
ให้อภัยแล้วที่ให้อภัยแล้วเดี๋ยว
เออมันช่วย
วันที่สิบเอ็ดเบิดเวลาแล้ว
ข้าวออก
โอ้นกเดี๋ยวมันเนี่ยมันหลุดมันหลุด
มาเลยช่วงไว้ช่วยด้วยเอาเบิดเลย
ไปพี่น้องครับไปเบิ่ง พ่อเพิ่นอัดเฟืองครับผม แล้วกับมันเป็นรับเป็นลูกน้องรับจ้างเพิ่นคือกันครับ ครอบครัวหนุ่มนากับบ่ได้หั่งบ่ได้มีหยังเด้อพี่น้องเอ้ยรับจ้างอย่างเดียวครับ <coughs> เอาคู่อย่างผมก็ได้ เออพ่อเพิ่นอัดเฟืองครับนี่ รถมาแต่พุ่นแล้วครับบ้าน กุดเฮือพุ่นแล้วครับอยู่อำเภอวานอนพุ่นแล้วครับนะเอามาคือผมอยู่อากาศอำนวยครับผม มาอัดเฟืองนี่ หาพ่อเพิ่นนี่ อาจจะย้อนแสงเด้อพี่น้องเด้ออาจจะบ่เห็นครับ อัดเฟืองนี่ครับพี่น้องเฟืองก้อน ก้อนละสิบห้าบาทเด้อพี่น้องบ้านหนุ่มบ้านนานี่ ตะกี้ก็สิบสองสิบสามบาทครับ เดี๋ยวนี้อหย่างกระแพงพี่น้องเอ้ยค่าครองชีพสูงครับผม นะครับเฟืองกับก้อนบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย มันบอกคือของรุ่นหนึ่งเลยพี่น้องไอ้รุ่นหนึ่งมันก้อนน้อยครับ เพิ่นก็มาหาผมผู้ปีเลยพี่น้องรถอัดเฟืองคันนี้ครับ เพิ่นก็อยากได้เฟืองไปหลายอยู่ครับจะได้พันก้อนผมมันครับผมมีเฟืองอัดครับ นี่มาหาพ่อเพิ่นอัดเฟืองเด้อพี่น้องเด้อนี่ แบกเฟืองหมดแล้วครับเพิ่น อ่า สวัสดีกล้องดูฮะ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่า
เอ่อมาอัดเสียงคนเสียงกลอง
ผลเฟืองกองรับจ้างเพื่อนครับนี่ก็เลย
จ้างเพิ่น
อ่า มาหา
เย่แน่
<laughs> ได้พอร้อยแล้วพอนี่
ยัง
อัดพูดแล้วครับอัดมาตั้งแต่ถึงพูดแล้วครับ ยาวมาฮอดพี่แล้วครับพี่ ยังบ่ฮอดร้อยก้อนอยู่ครับนี่
มันเกี่ยว
เข้าเพิ่นเกี่ยวสูงครับผม เพิ่นเกี่ยวเข้าสูงโพด
เกี่ยวเข้าห้องว่าที่เขาพูดจากโน้นได้บาทเนี่ย
นะครับ นะครับ
มันหน่อย
ใบเข้ายังยั่งอยู่พี่น้องเลย เกี่ยวสูง ผู้เพิ่นอยากได้เฟืองเพิ่นก็ จมหมดแล้วครับ ว่ามัน มันมันอัดบ่ได้เนาะมัน เฟืองมันได้น้อยมันเกี่ยวสูง
เกี่ยวจะเข้าห่วงเหรอ มันตัดตามคนนี้โอ้ยยังไปนี่
แล้วอยู่บ่สิเสียขึ้นไปเทิงอยู่บ่นี่
มันขึ้นไป
บ่ เนี่ยพี่น้องครับอัดเฟืองครับผม ผมก็ไปนั่งเบิ่งอันตัวมันมันมัดแหละครับผมงงอยู่ว่ามันมัดเองได้แน่ใดเฟืองนี่ก็เลย ผมไปนั่งเบิ่งตัวเนี่ยมันมัดนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ความรู้บ่ถึงนะพี่น้องเนาะ เรามันมันมันมัดเฟืองมันมัดแน่ใดมันคือมัดไวแท้
มัดตามเอง
เออมันมัดเองพี่น้องเอ้ย อืม หนุ่มบ้านนากับความรู้บ่ถึงเนาะว่ามันไปนั่งเบิ่งมันนะครับว่ามันมัดจังไดกันยัง เบิ่งบ่ทันมันครับพี่น้อง
โอ้ยมันมีแต่ตัดไม่ครับ
<laughs>
ตัดแล้วมัน ครับตัดฟันเลย
มาอัดเฟืองจาก รถรุ่นใดเด้อพี่น้องเอ้ยบ่จักเด้อรุ่นใดเด้อครับเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ หนุ่มบ้านนาก็บ่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องพวกนี้ครับ นะครับไปเบิ่งรถเกี่ยวครับผม นี่มาหาพ่อเพิ่นครับอัดเฟือง หนุ่มบ้านนามาแก่เข้าครับ หาเงินพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่บ้านจักมื้อแล้วหนุ่มบ้านนาก็เลย มาแก่ข้าวแก่น้ำรับจ้างหนุ่มบ้านนา คลิปนี้ก็ขอเพียงไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ หนุ่มบ้านนาก็ นี่แหละครับอัปเดตชีวิตเจ้าของ ขอจบเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อกับคลิปหน้าคลิปต่อไปก็ ติดตามมึงเรื่อยๆครับหนุ่มบ้านนา ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องครับสวัสดีครับ